มากินคักกินแน่แท้ บักอ้วนสิแตกหลายแล้วก็ฮากออก บ่เบิ่งสภาพเจ้าของเลย กูก็เมาเพราะกูบัดนี้ พากูกินเหล้าข้ามปี เป็นจังไดล่ะมึงบัดนี้ กูก็เลยสิฮากนำ เป็นจังได ใกล้เบิดไปเดียวนี่ บ่ไหววะจ่อย กูฮากมาเป็นชั่วโมงแล้วนี่ กูก็เลยฮากนำบัดนี้ ดีนะมันมีแต่น้ำบ่มีตอนออกมานำ บ่ไหวดอกแบบนี้ ไปไปหาอาบน้ำอาบซอง หามันส่วงขึ้น สิได้ไปหากินข้าวกินน้ำ เดี๋ยวมันสิแห้งเด้มึง มา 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 คือมาเป็นบ่ส่วงแท้น้อกูบัดนี้ เป็นสงหลงเสงเหลงจังไดดอก บ่แม่นสิได้ซื้อมาแก้อีกติจ่อย มีแต่มึงสิฮากทั่งออกมาอีกนั่นแหล้ว สิแตกบ่ฮู้จักกำพอดี ไปหาซี้นมาลาบผุ่นแนวมันสิส่วง บักเกี้ยมมันกลับมาบ้านไปว่าจ่อย กูว่าสิไปหามัน บอกให้มันมาเลือก อบต. มากาให้กูแน่ บ่แม่นมันกลับกรุงเทพฯไปแล้วติ เห็นว่าฟ้าวไปเฮ็ดงาน มึงก็โทรหามันเบิ่งตั๊ว เผื่อมันมาลงคะแนนให้ เอาจังซั่นติ เดี๋ยวกูไปเอาโทรศัพท์โทรหามันก่อนซั่น ซ้ำคิดพ้อ เดี๋ยวก็ลืมอีก กูแฮ่งลืมง่ายอยู่ ฮัลโหล แม่นเบอร์บักเกี้ยมบ่นี่ นี่ไอ้อ้วนเด้อ จำอ้ายได้บ่ พอดีอ้ายลงสมัคร อบต. ก็เลยลองโทรหาเบิ่ง หวัดดีครับอ้าย จำได้อยู่ครับ ว่าจังไดน้อครับอ้าย วันที่สิบเอ็ดเขาเจ้าสิเลือกตั้ง อบต. โตพอสิว่างบ่ ขึ้นมาบ้านมาลงคะแนนซอยอ้ายได้บ่ ข่อยหัวก็ลงมือฮอดกรุงเทพฯมื้อเช้านี่แหมอ้าย เทิงคาเฮ็ดงาน กลับบ้านดูก็บ่มีเงินค่ารถแล้ว บ่ยากดอก เดี๋ยวอ้ายออกค่ารถให้ พอสิมาให้อ้ายได้บ่ อ้ายคิดต่ออยู่เด้นี่ สิให้ข่อยจักบาทละอ้าย เทิงค่ารถ เทิงค่าเสียเวลา เทิงค่าลางานข่อยนำเด้อา เอาจังซี่ อ้ายให้ สี่พันห้าร้อย พอบ่ รวมให้เทิงเบิด ถือว่าซอยอ้ายเนาะเกี้ยม อ้ายก็มีบ่หลาย หมู่ข่อยบ้านฟากกันไปคะ เจ้าได้ เจ็ดพัน พุ้นเด้อ้าย ข่อยขอจัก ห้าพันห้าร้อย ได้บ่ เอา เอา เอาตามนั่นละสั่นมาให้อ้ายแน่เด้อ มันสิสู้เขาบ่ได้ ปีนี้มีแต่ผู้เงินหลายๆ ขอบใจหลายๆเกี้ยม ลงทุนหลายแท้ว่าอ้วน มีแต่เปลืองไปหน้า เป็นตาได้เป็นนำเขาบ่ละ บ่แจกเขาก็บ่กล้าให้ กูก็อยากลองเป็นเบิ่งนี่ละ อยากฮู้ว่าเป็นหยังคนมันคืออยากเป็นคักแท้ เหลียวเบิ่งเงินเดือนใส่ซองก็บ่พอ ไปหาซื้อซี้นมาลาบปะอ้วน กูหิวข้าวแล้วนี่ มื้อคืนก็บ่ได้กินหยัง สแต็กตายแต่เบียร์จนเมา ไปไปซั่น พอดีละ สิได้แวะหาเสียงคุ้มในบ้านนำ หัวคะแนนมันไปแจกเงินไปอูนี่
สวัสดีครับยายสอน คือพากันได้มานั่งกินหมากอยู่นี่น้อ ปีใหม่ม่วนบ่ล่ะยาย
ก็พอได้ม่วนอยู่ล่ะ พากันมาหาซื้อแนวกินติ ซื้อเบียร์ให้ยายจักขวดแหน่ เป็นหยัง อบต.
ว่าสิมาหาซื้อซี้นไปลาบแม่ยาย อสมแดง หัวคะแนนข่อยบ่ทันเอาเงินมาแจกให้ซุมเจ้าติ
บ่ทันได้แล้วล่ะ บ่ทันเห็นผู้ใดมาแจกจักคนแดะ มาให้ยายพอได้ซื้อเบียร์แหน่
เงินคือเอาให้หัวคะแนนมาแล้ว มันคือบ่ทันมาแจกวะจ่อย ฮึ มันแจกบ่ทันได้ครบ ข่อยบ่ได้ถือเงินมานำแม่ยาย ไปเอาในร้านค้าเลยเด้อ ลงชื่อข่อยไว้ ให้ผู้ละสองร้อยเด้อยาย เดี๋ยวข่อยมาจ่ายแม่ง
ขอบคุณเด้อ อบต. อ้วน เดี๋ยวยายสิซ่อยเลือกเด้อล่ะ เบอร์ใดเกาะ ยายก็ลืม
เบอร์หนึ่งเด้อยาย ซื่ออ้วนหวังโกง ฝากไว้แน่เด้อยาย ซ่อยลูกหลานแน่เด้อ
จ้า บ่ลืมดอกลูกหล่า ยายสิกาให้ดอกเด้อ ได้เป็นแล้วก็อย่าลืมล้มวัวแจกนำเด้อล่ะ
ขอบคุณหลายๆ ยาย ซุมข่อยไปก่อนเด้อ หิวข้าวแล้ว
คือได้หลายรอบแท้วะเฮา แต่ว่าหัวคะแนนมันคือแจกร้อยเดียววะ ที่บักอ้วนแจกสองร้อย หัวคะแนนมันก็สิกักไว้ถ้ากินตั๊วเบิ่งทรง บางเทื่อมันฮอดบ่แจกตั๊วว่าเงินเบิด <laughs> กูก็สินั่งท่ากินอยู่หม่องนี่ละมื้อนี่ เดี๋ยวมันก็สิมีคนมาแจกอีก เอาแม่มันผู้ละสามรอบพุ้น
เทิงกินข้าว เทิงลุ้นเลขบัดนี้ รวยๆ รับปีใหม่แน่แม่ สาธุ ซื้องวดไหนบ่ถืกจักเทื่อ รวยงวดนี้ละ
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลขที่ออก แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์หก แปดสามเจ็ด
กูมาศูนย์แท้บัดนี้
เจ็ดศูนย์หก ฟังอีกครั้งค่ะ
เลขห้ามันยังออก ศูนย์หก แทนที่ปีใหม่แล้วสิหมานๆ ห่าขัวมึง ซวยแต่ต้นปีเลย ฮอดบ่ใกล้ เลขฮูขี้ กูสูนคักซะ บ่แม่นพากันสูนให้ข่อยแล้วติ บอก ห้าสี่ห้า บ่เห็นฮอดสน ซื้อ สองหก ก็ออก ศูนย์หก กูมานายคักซะ เซาหวังนำเลขแล้วละ เหงื่อบ่ออกบ่ได้ดอกเงิน วาสนาขี้ร้ายคัก บ่อยากกินฮอดข้าวบัดนี้ เมื่อยคัก ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง จักพ้อกันใหม่ ฝากติดตามเพจให้ข่อยนำแน่เด้อ